สวัสดีค่ะทุกคนตื่นนอนแล้วนะคะ ทีนี้ก็พาจะพาทุกคนดูบรรยากาศนะคะ ไม่ใช่บรรยากาศตอนเช้านะคะทุกคนค่ะเออตอนใกล้จะเที่ยงกับแม่ ตอนนี้ก็คือตื่นนอนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็เมื่อคืนนี้ก็แบบ ปาร์ตี้หนักไปนิดนึงค่ะ ทุกคนค่ะก็ เพิ่งนอนตื่นแล้วก็ จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศข้างหน้าระเบียงนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่บรรยากาศตอนเช้านะคะบอกไปก่อนค่ะบรรยากาศตอนใกล้จะเที่ยงค่ะแม่ <laughs> เออเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะแม่ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินออกไปดูบรรยากาศนะคะ ก็ ขอเปิดม่านก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะร้อนหรือเปล่าทุกคนโอ้โหบรรยากาศเธอ แม่ สวยมาก คือบรรยากาศก็สวยมากค่ะแม่ค่ะ นี่ค่ะ คือธรรมชาติสวยมากทุกคน เปิด เดินออกมาระเบียงก็จะเจอเลยนะคะทุกคนนะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะคะทุกคน สระว่ายน้ำค่ะแม่ ก็จะเช็คเอาท์ประมาณเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพิ่งไปทานอาหารเช้ามาค่ะทุกคน คือบรรยากาศดีมาก อันนี้ไม่ใช่บรรยากาศตอนเช้านะทุกคน บรรยากาศตอนแบบ สายๆค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะแม่ เมื่อคืนนี้ก็ หนักไปนิดนึงค่ะทุกคน อืม ดูดูแพตรงนู้นทุกคน ก็น่าจะมีคนพัก บรรยากาศดีน้ำก็ใส แต่วันนี้ก็เดินทางกลับกทมแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็ ถ้าแม่ผู้ใหญ่ปูนาเดินทางกลับกทมแล้วก็เจอกันประมาณ เดี๋ยวก็เจอกันสักประมาณ น่าจะรอบเย็นๆนะทุกคนนะ เจอกันที่ไลฟ์สดได้เลยค่ะ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะแม่ตื่นเนาะละค่ะตอนนี้ฟื้นแล้วค่ะ ชีวิต ฟื้นแล้วค่ะแม่ค่ะไปทานข้าวมาเรียบร้อยแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนแม่ ก็นี่แหละค่ะ <laughs> เพิ่งตื่นนอนแม่ไม่ไหว หนักไปนิดนึงค่ะอาการ ก็ เหนื่อยมากแม่ นี่ค่ะ เข้ามาแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะคะทุกคนค่ะ ว่าจะเล่นน้ำไม่เล่นหรอกทุกคน ว่าจะเล่นน้ำไม่เล่นหรอกทุกคน ว่าจะเล่นน้ำไม่เล่นหรอก แต่บรรยากาศดีนะ ดู
ถึงตีสอง
ดูบรรยากาศดีมาก
หาออกมาแล้วอ่ะ
ก็เหมาะสำหรับคนที่ตั้งใจที่จะมาพักผ่อน แล้วก็เอางานมานั่งทำด้วย หรือว่าแบบ ตั้งใจมาพักผ่อนชาร์จวงชาร์จแบตนี่คือโอเคเลยค่ะทุกคน จะให้ซูมดูตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นก็จะน่าจะเป็นที่พักอีกนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ซูมให้ดูค่ะแม่ ฝั่งนู้น นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนจะพาแวะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เดี๋ยวก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะ
ปลดปล่อย
นี่ค่ะ
ก็อุ่นมันถึงถามว่าหนูแบบ คือเหมือนแบบไม่สนใจมันเลยแล้วเงียบหายไปเลย
เพิ่งตื่นนอนค่ะแม่
แต่ว่าพอพูดเสร็จวันนั้น
อ่ะ มาเมาส์มอยกันนิดนึงค่ะในห้องนะคะแม่ เข้าไปเมาส์มอยต่อกันในห้องนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะมา หลายๆคนก็คิดถึงแม่ผู้ใหญ่ปูนาแล้วแม่ แม่รีบกลับมานะ มีเรื่องลูกชายจะบอกอะไรอย่างนี้ก็ ก็ จะรีบกลับอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ ก็จะรีบกลับอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะสภาพก็คือเปื่อยอยู่แม่ เปื่อยอยู่แม่ เออ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะคะ สภาพนี้นะคะแม่ เรียวๆแล้วค่ะไม่ต้องมีการปรุงแต่งค่ะแม่ ยังไงอย่างนั้นไปเลยค่ะแม่ขาแบบไม่ต้องมีการปรุงแต่งค่ะ สวยก็คือสวยค่ะแม่ เปื่อยก็คือเปื่อยค่ะแม่ขาเออ แต่เมื่อคืนนี้ฝัน ฝันเห็นแต่แฟนเก่าทุกคน ตอนนี้ก็กลุ้มใจอยู่นี่ว่า มันจะยังไงอะไรแบบไหน เธอชีวิตจะเดินต่อไปข้างหน้ายังไงคะโอ้ย อันมาเที่ยวเออว่าสิผ่อนคลายว่าสิลืม ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันนั่งฝันหาเขาอยู่พี่น้องขาประเด็นกัน หมดคำสิว่าแล้วนี่เออ เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแม่ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะครับทุกคนค่ะเป็นกำลังใจแม่ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะคะ เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สักหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนค่ะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอความรักความเมตตาด้วยนะคะทุกคนค่ะถือว่าให้ของขวัญแม่ผู้ใหญ่ปูนาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยค่ะที่สำคัญค่ะแม่ วันนี้มาเที่ยวพักผ่อนนะคะ ตอนเย็นนะคะ กลับถึงกทมก็จะเข้าวัดสวดมนต์ข้ามปีค่ะทุกคนค่ะ ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะ ไม่ได้หายไปไหนค่ะทุกคนขอพักผ่อนหนึ่งวันค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปทำหน้าที่แม่ผู้ใหญ่ปูนาคนเก่าคนเดิมค่ะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดมาก กินข้าวให้อิ่มนอนให้หลับค่ะ เดี๋ยวกลับไป reaction ความน่ารักของลูกชายให้ทุกคนได้รับชมเหมือนเดิมค่ะแม่ อันนี้คือแบบไม่มีเวลาไลฟ์สดก็แบบทำคลิปให้ทุกคนก่อนเดี๋ยวจะหาว่า โอ๊ยแม่หายแม่คิดดูจะได้ความดันเบาหวานขึ้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนบางคนก็บอกแม่ ไอ้ไลฟ์สดไหมมีข่าวลูกชายจะมาบอกนะบอกมาเลยค่ะ เออ ทักเข้ามาบอกได้เลย พิมพ์มาบอกได้เลย แจ้งมาบอกได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะเออ ตอนนี้ก็ยังอยู่กาญจนบุรีค่ะ ก็ช่วงบ่ายๆก็จะเดินทางกลับกทมแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นก่อนที่จะไปสวดมนต์ข้ามปี พบกันที่ไลฟ์สดได้นะคะ ทุกคนค่ะลองติดตามได้เลยค่ะ แต่นี่ เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่ปูนาทำคลิปนี้เสร็จปุ๊บ แล้วแม่ผู้ใหญ่ก็จะไลฟ์สดค่ะทุกคนหนึ่งชั่วโมงให้ทุกคนหายคิดถึง เข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแม่ผู้ใหญ่ปูนาได้เลยค่ะแม่ กำลังใจคือสิ่งสำคัญนะคะ ทุกคนค่ะที่เราจะเดินต่อไปได้ที่เราจะคิดสร้างสรรค์คอนเทนต์หรือว่าเราจะมาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคนได้ฟัง เธอทำคลิปลงไปแล้วมันมียอดไลค์ยอดแชร์บางครั้งมันก็ กำลังใจอยู่ไหนล่ะจะเอาแรงที่ไหนมาทำล่ะแม่ เออ เนี่ย ก็แบบมาพักผ่อนมาเที่ยวอาจจะให้ทุกคนดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ กระเทยก็ยังนอนไม่ตื่นค่ะ นี่ค่ะแม่เอามา มาดูบรรยากาศกันเลยค่ะแม่ ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ เดินออกไปตรงระเบียงก็จะได้พบกับบรรยากาศที่แบบ ทุกคนค่ะที่แบบว่าหาที่กทมไม่ได้ วันพักผ่อนคือพักผ่อนจริงๆค่ะทุกคน ต่อไปแม่ผู้ใหญ่จะมานะคะเดี๋ยวต้องหาคนมาด้วยแล้วล่ะ จะเอาเป็นเอาใครมาเป็นเพื่อนครั้งต่อไป คือตั้งใจขับรถออกมาพักผ่อนเลย แม่แต่ถ้าเกิดว่าขับรถมาเองมันก็ไม่พักผ่อนนะมันก็เหนื่อยนะ หลายชั่วโมงเหมือนกันนะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเออ มีคนขับรถมามันก็โอเคนะถ้าขับรถมาเองก็ไม่ไหวนะคะแม่ขาเออ หลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ดูสิแม่ ฉันอยากมีบ้านติดริมน้ำแบบนี้จังเลยอ่ะ เออ เวลาทำงานเหนื่อยๆเราจะได้ออกมาพักผ่อนอ้ายลิงเพื่อน หลุดเข้ากล้องนิดนึงค่ะแม่อ่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแม่ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันที่ไลฟ์สดต่อค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ผู้ใหญ่ปูนา สวัสดีค่ะ